สวัสดีค่ะ และนี่คือรายการ LazBEAUTY สวยครบช้อปล้นช้อย อี พี หก วันนี้มาเป็นพิธีกรจ้า แต่ว่าพี่นิวกับพี่เตเนี่ยเขานัดฉันมา camping วันนี้ แต่เธอดูอากาศเช็คก่อนนิดนึงร้อนมาก เพราะฉะนั้นก็เลยต้องหา item ดีๆนะคะ มาช่วย save ผิวหน้าแล้วก็ผิวกายนะคะ LazBEAUTY เนี่ยเขาก็เลยจัด beauty blogger คนสวยคนนี้มาช่วยมอบความสวยความปังให้กับพวกเรานะคะ ขอเชิญพี่นัทวิสามณีค่ะ
ดีใจมาก ๆ เลยนะคะ ที่วันนี้จะได้มา camping outdoor แล้วบอกเลยว่าวันนี้ขน item beauty ตัวปังจาก LazBEAUTY มาเพียบ บอกเลยหายห่วง ไม่ว่าจะทำกิจกรรมอะไร
ค่ะ
รอด
รอดเท่านั้นคุณแม่ บอกเลยว่าวันนี้พร้อมให้คุณแม่ดูแลสุดๆ เพราะว่าจริงๆอะหนูชอบช็อปใน LazBEAUTY เหมือนกัน เพราะว่าเขามีทั้ง skincare makeup แล้วก็ Personal Care นะคะ ไปจนถึงน้ำหอมแล้วแบบคือเยอะมากคือความสวยความงามเนี่ยบอกเลยว่าสวยครบช็อปล้น choice จบที่เดียวจริงๆ สมกับเป็น Beauty Destination สุดๆ ไปเลยจ้า
แต่ตอนนี้ฉันอยากเจอผู้ชายแล้วอะ
โอ้ใช่ เมื่อกี้เห็นพี่เตพี่นิวแบบๆตรงนั้น เราเข้าไปหาเขากันเลยดีกว่าค่ะ
ไปค่ะ
อ้าว ยังไงอะไหนอะบอกว่าชวนมา camping แล้วไหนละเต็นท์
นี่ไงมันยังกางไม่เสร็จเลยอ่ะ
นี่ไง
นี่คือเต็นท์
ใช่
ชวนมาแล้วกลับมาช่วยกันจ้า
ใช่
อ๋อ
ใช่
ชวนมาแล้วกลับมาช่วยกันจ้า
คือโทษนะคะ อันนี้เป็นช่างไม้มาก่อนนะคะ อันนี้เป็นช่างไม้มาก่อนนะคะ ก็ดูแต่หุ่นแบบนี้ก็เป็นช่างไม้มาก่อนนะคะ
ไม่พี่นัทเนี่ยเขาเป็นรุ่นพี่รุ่นใหญ่ beauty blogger เขาไปอยู่สวยๆเดี๋ยวฉันกับพี่นิว
อ๋อใช่ครับพี่
เอง
ว้า
เห็นไหมล่ะ
อ่า
โอเคงั้นเรากางเต็นท์กันดีกว่ามา
โอเคอ่ะเดี๋ยวช่วยมา
เฮ้ย
แรงเยอะใช่อุ้ย
แกกระเป๋าสีม่วงคืออะไรสวยมาก
สีมันเตะตาใช่ไหมครับ
สุดๆ
หนึ่ง
อยากจะ proudly present ซะเหลือเกินอ่านี่คือกระเป๋า LazBEAUTY ครับพี่นัทมาแคมป์ outdoor แบบนี้นะครับ เราก็ต้องพกของจำเป็นมาดูแลหน้าดูแลผิวตัวกันด้วยครับพี่นัทนี
อื่มพี่นัทครับคือเวลามาแบบนี้เนี่ยเราพกอะไรมามากไม่ได้ใช่ไหมครับผมก็เลย
อือฮึ
อืม
เลือกคัดแต่ตัวแบบปังๆมาเลยก็เลยช่วงนี้เห็นเขาฮิตแบบพวก product ที่แบบมีส่วนผสมของธรรมชาติมาก็เลยพกมาด้วย
ถูกต้อง
ปังมากพี่นัทคือแบบนี้เลย
อืม
ซึ่งวันนี้เนี่ยเห็นมากางเต็นท์อย่างนี้ยังไม่จบนะครับ เราไม่ได้มาแค่กางเต็นท์อย่างเดียว แต่ว่าเราเตรียมอุปกรณ์หมูกระทะมาด้วย
แต่
กระทะมาด้วย
อ๋อพูดเยอะแล้วหิวแล้วไปเตรียมของกินหมูกระทะ
ได้
โอเคไป
กันดี
มา
ช่วยกัน
กว่าไป
เลิศเลิศมา ในขณะที่เรากำลังทำกับข้าว
ยังไงแม่
คู่นั้นเขาทำอะไรกันนะ
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยเฮ้ยเตะเตะเตะเฮ้ยได้
ไหนลองใส่แล้วถ้าสมมติคนนอนดิ้นใช้ถุงนอนจะเป็นไงอ่ะ อ๋อเรามา camping ใกล้ใกล้ริมน้ำเขา ก็เลยเป็น feel ถุงนอน Little Mermaid พี่นัทพี่นัทครับนิวมีอะไรอยากจะทายว่าซีนนี้มาจากภาพยนตร์เรื่องอะไรครับหนึ่งสองสาม สาม
แย้อะไรสักอย่าง
Little Mermaid
แย้อะไรสัก อย่าง
Little Mermaid
แย้อะไรสักอย่าง
Little Mermaid คือภาพในหัวแกกับภาพในหัวฉัน เห็นนางแบบผมยาวแล้วฟองมาแล้วนะ
โอ้
เฮ้ย
เป็นไงล่ะจ๊ะ
หั่นผักได้เป๊ะมากแต่ว่ามีสิ่งที่เป๊ะกว่าผัก
คือ
อะไรหรอ
หน้าของพี่นัทนี่คืออากาศร้อนขนาดนี้เนี่ยแต่พี่นัทยังหน้าเออทำไมหน้าสู้แดดทนแดดขนาดนี้อย่าบอกนะว่าสีทนได้
ไม
เขามีเคล็ด่ลับเขาเป็น beauty blogger เดี๋ยวต้องให้เขา
นี่เคล็ดลับ อะไรครับ
ใช่ระดับนะสะบัดแปรงมาเอาดองที่นะคะก็ต้องเตรียมผิวให้พร้อมเพราะรู้ว่าวันนี้ต้องมาทำกิจกรรมกลางแจ้งเจอทั้งแสงแดดและธรรมชาติพี่ก็เลยต้องกันแดดอ๋อ
แนะนำ ค่ะ ค่ะ เอ อตัวไหนแม่เล่า
กันแดดที่นะใช้วันนี้นะคะนี่จุ๊บ Water Gel ยู วี Protection เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ ถึง สี่บวก ตัวนี้นะเขาปกป้องผิวจากทุกคลื่นแสงมีสารสกัดฟื้นบำรุงด้วยพลังของ Super Fruit
อ๋อ
ให้ความรู้สึกแบบ fresh สบายผิวคุมมันไม่อุดตันกันน้ำกันเหงื่อแถมอ่อนโยนต่อทุกสภาพผิวเลยค่ะ
เออ เธอแต่ว่าฉันว่าผักมันน้อยไปอะเธอไปเอาวัตถุดิบมาเพิ่มหน่อยปะ
ไม่เป็นไรจ้ะพี่กินแต่หมู
แต่หนูกินผักค่ะ
โอเคโอเคงั้นพี่ไปเอาดูนะครับเอาผักอะไรบ้างครับ
โอเค ก็ผักตบ ผักตบ เนี่ยค่ะ
รีบไปช่วยกันสิ
เอามาเก็บผัก
ฉันจะทดสอบความรู้เกี่ยวกับธรรมชาติของเธอนะเด็ดมาฉันจะถ้าอันผิดจะตีมือทันที
อ่ะ อันนี้คือผักชีลาว
อ่า
แต่เวลาเขาเด็ดเนี่ยเขาจะเด็ดแค่ต้นอ่อน
นี่อันนี้ลองดมซิกินได้หรือเปล่าลองไอ้ให้ทดสอบความรู้ลอง
เฮ้ยเฮ้ย
คุ้นไหม
สารเน่ สารเน่
ฉันฉันนี่มาจับตัวเธอนะ
เดินมัน
เอออันนี้แหละที่ฉันถาม
เฮ้ยมีบึ้ง
ไหนพึ่ง
อืม
เฮ้ยใช่มึง
ไม่โอ้โหถ้าไม่บอกนะโดนต่อยไปแล้ว
โอ้ย พึ่งเหมือนถึงพึ่งเหรือมึงจะต่อยกูเนี่ย
เต ผมมีของจะมอบให้คุณ ดอกไม้ดอกนี้ เอาไปไหมไม่รู้ เอาไปไหมไม่รู้
นี่น้ำตาเห็นอยากกินผักพี่เลยเก็บผักมาให้เต็มเลย
หนูจะกินหมูแล้ว
อ้าว
ช็อตไปเลย
ที่สุด
เงียบเงียบ
คำว่าที่สุดอะต้องตอบรับด้วยคำว่าอะไรจบแล้ว
ก็วันนี้ร้อนเนาะอีกคนนึงก็ตอบว่าที่สุด
และอีกคนก็ไม่ต้องตอบแล้วใช่ไหม
ก็อาจจะตอบว่าจบหรือ
อ๋อจบ
อ่ะจบได
บางทีไม่ได้ตอบก็ได้อะ
้ แกเสียบดอกไม้กันอ่ะจิ้นวอ
ที่สุด
ที่สุด
จบ
อ้
อ่
เข้าใจยัง
า
า
เอาจริงๆเกิดมานั่งกินหมูกระทะอย่างเงี้ยคือแบบกลิ่นติดใช่ไหมเหงื่อก็ออกเยอะเลย เป็นไหม
เป็น
แต่นี้ไม่เป็น
ทำไมอะแม่
ฮะ
มา camping ต้องมีกินหมูกระทะเรื่องกลิ่นน่ะ
อือหือ
อืม
ต้องระวังเลยนะคะวันนี้นัดแนะนำเลยว่าถ้าต่อไปไปทำกิจกรรมกลางแจ้งต้องมีสิ่งนี้ชาดา
โอ้ ย
Work Deodorant น้องเขาเป็นสเปรย์ระงับกลิ่นกายรูปแบบน้ำมีสารสกัดสำคัญจากดอก Witch Hazel เขาจะมีส่วนช่วยเลยค่ะที่ปลอบประโลมผิวของเราเนี่ยให้ลดกลิ่นตัวลดกลิ่นเหงื่อใต้วงแขนโดยเฉพาะเลย
อ่า
อืม
เขาไม่มีแอลกอฮอล์แถมไม่ทำให้เสื้อเป็นคราบอีกด้วย
โอ้ตอบ
อ๋
นี่ไง
โจทย์
อ
Work Deodorant ค่ะ
โอ้
ว้าวมากแม่เหมาะกับใส่หมูกระทะอย่างเราอะ
อ่า
พูดดีมีรางวัลเอาไปเลย
แม่หิวแม่หิวค่ะ
ไปเลย
แล้วแล้วถ้าเกิดผมอยากได้ของดีๆแบบนี้ต้องหาซื้อได้ที่ไหนครับ
ต้องที่นี่เลยจ้ะ LazBEAUTY
จ้า
อืม
อะแต่ว่าพี่สองคนน่ะไปเที่ยวที่ธรรมชาติบ่อยเหมือนกันนะ
ใช่
แล้วถ้าแบบที่ที่ไปมาเนี่ยชอบที่ไหนที่สุด
บ่อย ล่าสุดไปนี่มาภูฐานมา
อ๋อเห็นแล้วเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ใช่ใช่ มันไม่ไม่ไม่ได้ feel เหนื่อยขนาดนั้นมัน
เหมือนอยู่กับธรรมชาติอยู่ด้วยความแบบพอใจในสิ่งที่มีมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยอยู่ไม่ได้ละ คือไม่ได้ฉีดหน้าไม่ได้แบบช้อปปิ้ง LazBEAUTY มันอยู่ไม่ได้นะคะโอ้
จริงแม่
ไม่เราซื้อตุนที่ไทยแล้วเราค่อยไปเที่ยวที่นั่นไงอ่า
แล้วมีข้างไหนบ้างที่มีวีรกรรมแบบว่า ลืมไม่ลง
เออยังไง
เจอนี่ไงที่ขึ้นไปในบนป่าเดินขึ้นไป Tiger Nest ครับต้องใช้เวลาหกชั่วโมงนะแต่ว่าเดินขึ้นไป
ฮะ
เดินเหรอ
แล้ว เดินในป่าใช่แล้วก็ได้ยินเสียงแบบ แล้วก็แบบเฮ้ยเสียงอะไรแล้วอยู่กับพี่นิวชัยพลอีกคนหนึ่งเดินมันมาสามคนแล้วก็รู้สึกว่า
เออ
อะไรเงี้ยเออแล้วก็พี่นิวบอกว่า น่าจะเป็น leopard คือแบบเออเป็นเสือภูเขาเสืออะไรเงี้ย
เออ
ใช่
อืม
เป็นเสียงพี่เตท้องร้องหรือเปล่าเพราะตอนหนูถ่ายละครอะเสียงท้องร้อง
หิวละ
ไม่
แบบเหมือนคำราม
แต่แต่
แต่เวลาไปเที่ยวไกลๆเที่ยวธรรมชาติเนี้ยบางทีเราเอาของไปได้ไม่เยอะอยากรู้ว่าเตนิวเนี่ยดูแลตัวเองยังไงบ้าง
อืม
เป็นคนชอบแบกอะไรไปแต่ว่าหลังๆมาเนี้ยรู้สึกว่าคือเดินทางไกลแล้วย้ายที่บ่อยๆอ่ะเอาไปเยอะมันก็เกะกะเนื้อไม่เท
อ่า
อ่า
เราก็ต้องเอาแต่ของที่มันจำเป็นไปอะไรเงี้ยผมว่าอืม
อืมยิ่งไปเข้าธรรมชาติยิ่งอะไรเงี้ยอืม
ใช่เอาของที่เขาเรียกว่าอะไรเหมาะกับสถานการณ์นั้นๆเราก็จะเลือก product ที่มันเกี่ยวข้องกับสารสกัดจากธรรมชาติอ่ามัน
อ่า
อืม
มีสารสกัดจากธรรมชาติหลายตัวมากที่ช่วยแบบพวกลดการระคายเคืองปลอบประโลมผิวอะไรเงี้ยก็ชอบเอาไปใช้เวลาแบบต้องเจอแดดเจอลมเจออะไรเงี้ยครับ
ของนิวเนี่ยพี่นัทปกติก็คือทุกคนจะรู้กันอยู่ว่านิวอาจจะไม่ได้ดูแลตัวเองเท่าเตแต่ว่าอย่างที่เตบอกเลยว่าสารสกัดที่จะมามาจากธรรมชาติเนี่ยเขาก็แบบมีประโยชน์แล้วก็มีคุณสมบัติหลายๆอย่างที่แบบเหมาะกับนิวเหมือนกัน
อืม อ่าแล้วก็อยากรู้ว่าทำไมเราต้องเลือกแบบ beauty item ที่มีส่วนผสมของสารสกัดจากธรรมชาติมาดียังไง
จะบอกว่าดีมากลูกสาวคือเป็นทั้งเรื่องของเรา user อย่างพวกเรานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดการระคายเคืองดีต่อระบบทางเดินหายใจเพราะไม่มีกลิ่นสังเคราะห์บางคนคือแพ้เลยกลิ่นฉุน
ค่ะ ค่ะ อ่าถูกถูกถูก ใช่ใช่ใช่
เนาะแถมมันดีต่อร่างกายระยะยาวเพราะเวลา
อืม
ค่ะ
เราทาอะไรเข้าไปเนี่ยมันดูดซึมเข้าไปด้วย
ค่ะ
นะคะ ที่สำคัญที่สุดคือดีต่อธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมใช่
ใช
ด้วยเอ่ อเลิศ
สวยมงลงปะ
เอ้ย
สวยมงลง
อ่ะอ่ะแต่ว่านะเราเห็นทั้งสองคนดูแลตัวเองดีมาก
ค่ะ
ตั้งแต่ตอนที่ติดกระเป๋า LazBEAUTY มาด้วยซึ่งวันนี้เรามาเที่ยวอยู่ท่ามกลางธรรมชาติแบบ
ค่ะ
อ่า
นี้ นะคะ พี่นัทเลยจะมาแนะนำ Beauty Item ที่มีส่วนผสมของสารสกัดจากธรรมชาติพร้อมกับ
ค่ะ
Tip and Trick
เอ
อ่
ที่หลายๆคนอาจจะยั
อ
า
งไม่ทราบนะคะ งั้นเดี๋ยวไปเจอกันใน LazBEAUTY Lab
อ่า
ค่ะ
วันนี้พี่นัทขอเริ่มจากตัวนี้เลยค่ะ Body Care and Cleanser ก่อนเลย แนะนำนี่ Luxtan Almond Shower Oil
โอ้
เฮ้ย
oil ตัวนี้จะเปลี่ยนตัวเองเป็นน้ำนมทันทีเมื่อโดนน้ำ
ใช่เป็นน้ำนม
และมีสารสกัดจากเมล็ดอัลมอนด์คัดพิเศษที่มีคุณภาพสูง
เออ
อู้
บำรุงผิวให้หอมนุ่มชุ่มชื้นทันที่ที่อาบน้ำ
ใช
ไม่ทำให้ผิวแห้งตึงแถมล้างออกง่าย
อุ้ย
ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วย
ถ้าเข้าป่าเนี่ยตัวนี้ตัวเดียวคือจบเลยเพราะว่าอาบได้ทั้งน้ำแล้วก็บำรุงผิวไปในตัวด้วย
ใช่
แต่ว่าอาบอย่างเดียวอ่ะมันไม่พอหรือเปล่าแม่
ได้แนะนำต่อกันเลยนะคะ เพราะว่าผิวเราเนี่ยต้องได้รับการสครับค่ะ
อ่
อ่
แน่
า
า
กับตัวนี้เลยหาน Almond and Thyme Body Scrub
โอ้
โอ้
และตัวนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นแบรนด์ไทยที่ดังระดับโลก สครับตัวนี้นะ ช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยน แต่มีประสิทธิภาพคืนความเนียนนุ่ม และยังมาพร้อมกับกลิ่นหอมผ่อนคลายจากอัลมอนด์
เอ้
อุ้ย
ย
ขอดมได้ไหมคะ
และยังมี ใบไทม์อีกด้วย
โอ้ยเลิศมาก
เอ้ย เนี่ยนี่ฉันบอกว่าเนี่ยเห็นปะถ้าเป็นเมสครับที่ทำจากธรรมชาติมันก็จะแบบอยู่ในธรรมชาติก็จะไม่เป็นไร
หุย หอมมาก
ใช
นึกออกปะมันไม่ใช่ไมโค่รพลาสติกเลยพวกเนี้ย
แม่หอมมากแถมยังได้ประโยชน์จากธรรมชาติอีกอ่
ใช่
ใช
ะดีอ่่ะ
อันนี้ผมในถามในส่วนของการอาบน้ำเราเนี่ยจะต้องใช้สครับหรือว่าครีมอาบน้ำก่อนเออ
ค่ะ
อ่าไม่มีตายตัวจะอาบน้ำก่อนหรือสครับก่อนก็ได้
อ่า
แต่มีทริคแค่นี้ค่ะว่าการใช้สครับเนี่ยต้องใช้ไม่เกิน
อ่า
หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อสัปดาห์
ครับ
เพราะบางคนก็อุ๊ยสครับเลิศก็คือจะใช้ทุกวัน
อ่า
อ่
อืม
บางทีอะไรมากไปก็อาจจะแบบระคายเคือง
า
อ่
ได้
แล้วเกิดให้ให้คนอื่นทำให้ได้ไหม
าเพราะว่าผิว ก็ได้
ได้ได้หมด
เหรอ
เธอไงเวลาไปเที่ยวเธอก็จะขับไปกันเพราะบางทีเราถูหลังไม่ถึง
ได้หมด อ่า
เพราะบางทีเราถูหลังไม่ถึง
อ่า ได้ได้หมด อ่า
อ่า
และแต่ละครั้งไม่ควรเกิน ห้าถึงสิบ นาที
อืม
ค่ะ
เพราะไม่งั้นเนี่ยอาจจะทำให้ผิวเกิดการระคายเคืองได
อืม
อื้ ม
นะและโดยเฉพาะผิวที่มีความบอบบาง หลังสครับอย่าลืมทาเลยนะคะ กับมอยเจอไรเซอร์เพื่อผิวที่จะได้เติมเต็มความชุ่มชื้น
พี่นายครับแล้วถ้าเป็น feel อ่าผิวหน้าล่ะครับเหมือนมาเที่ยวแคมป์อะไรเงี้ยอยากจะปอบปะผิวอ่า
ปะปะ
ตอบ
ปอบ
ปะ
จึงจะตัด
ประโลม
ปะลม
คำ
แล้วอยากจะฝึกตัดคำ
ได้พี่ก็มีมานำเสนอให้
ครับผม
นี่สายสวยใสธรรมชาติแบบเรานะคะ ขอแนะนำตัวนี้เลยกับน้ำตบเห็ดสุดฮิต Origin Mega Mushroom Relief and Resilience Soothing Treatment Lotion
อ๋
อ่
อ่า
อ
า
ตัวนี้คือเป็นน้ำตบเห็ดตัวดังของ Origin เลยนะคะเขาเป็น Treatment Lotion สูตรน้ำ เนื้อบางเบา ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์อุดมไปด้วยประโยชน์จากเห็ด สาม ชนิด
ค่ะ
ช่วยฟื้นฟูความชุ่มชื้นและปลอบประโลมผิวรู้สึกสบาย
อ่า อันอันนี้เป็นน้ำน้ำตบเหรอครับเป็นน้ำตบ
น้ำตบหน้าค่ะ ใช่คือเหยาะเหยาะปุ๊บแล้วก็
อยากทำอ่ะอยากทำอ่ะอยากทำอ่ะ
อุ๊ย แต่รอเล่นนะ
แต่หูขาด
ไม่ต้องตบแรงขนาดนั้นคือเราตบจริงคือ
อ่
อื
อ่าเบา
ม
า
ๆ
เลิศแม่อะคุณแม่แล้วถ้าอยากเป็นเซรั่มล่ะคุณแม่แนะนำตัวไหนบ้างคะ
เซรั่มพี่นัทเอาตัวนี้มาแนะนำเลย
ยังไง
ครับผม
นี่ค่ะกับ
แม่
Laneige Water Bank Blue Hyaluronic Serum อ่
เลิ
อืม
า
ศ
เพราะเนี้ยเด็ดมากช่วยกู้ผิวที่ขาดความชุ่ม
เออ
ใช
ชื้น ม่อบความชุ่มชื้นให้แก่ผิวอย่างล้ำลึกแล้วก็ยาวนานมาก เหมาะกับคนผิวแพ้ง่าย
เอ้ย
อันนี้ confirm เพราะน้ำตาลเป็นคนผิวแพ้ง่ายและไม่ค่อยเปิดใจกับครีมหรือว่าเซรั่มอื่นๆแต่พอได้มาเจอ Laneige ตัวนี้นะคะ
โอ้ย
Water Bank Blue Hyaluronic Serum ตัวนี้ทำให้ผิวน้ำตาลเนี่ยแข็งแรงมากเดี๋ยวเปิดให้
อุ้ ย
โอ้
ดูค่ะ
โอ้
อ่
ย
ย
าแม่ชอบมีความมินิมอ
ชอบมากแม่เป็นเนื้อครีมเซรั่มนะคะเบาบางสบายเหมาะกับคนผิวแพ้ง่ายสุดๆจบคุณแม่วันนี้แบบ
ล เออ
ตากแดดแรงแค่ไหนก็ไม่กลัวเพราะว่าเรามีตัวนี้นะคะช่วยปกป้องผิวเราให้แข็งแรงค่ะ
จริงๆแล้วหนูอยากจะถามอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าหลายๆคนสงสัยเรื่องนี้คำว่าเซรั่มกับ essence เนี่ยมันต่างยังไงครับพี่นัท
อืม ต้องบอกเลยว่าจริงๆเราทั้งสองอย่างนี้การบำรุงในลำดับเดียวกันเซรั่มส่วนใหญ่แล้วมักจะมีเนื้อเป็นน้ำมันจึงมีส่วนผสมที่เข้มข้นมากกว่า
ค่ะ
essence
อ่า
และเห็นผลได้ไวกว่า
อืม
essence เหมาะคนที่ผิวแห้งผิวธรรมดารวมถึงผู้ที่ต้องการเห็นผลอย่างเร่งด่วนส่วน essence หรือที่ทุกคนรู้จักกันในนามน้ำตบคือมักจะมาในลักษณะของน้ำแบบเหลวๆแต่ก็มีบ้างเหมือนกันที่มาในแบบเนื้อเจลใส
อืม
อ่าแล้วแต่แบรนด์แล้วแต่แบรน่ด์
ใช จะซึมเข้าสู่ผิวได้เร็วกว่า ไม่ทิ้งความเหนียวเหนอะหนะไว้บนผิวหน้าเหมาะกับคนผิวมันและผิวบอบบาง ทั้งสองตัวเป็นขั้นตอนแรกในการบำรุง ควรเลือกใช้แค่อย่างใดอย่างหนึ่ง เพราะหากใช้คู่กันเนี่ยบอกเลยว่าสิวอุดตันจะมาเพราะว่า
อ๋อเหรอ
อะไรที่เยอะไปก็ไม่ดี
อ๋อเวลาใช้เยอะเกินสิวตันจะมาเนอะ
อ๋อ
ถ้าเราผิวแห้ง
ค่ะ
เราก็ใช้แบบหนึ่ง ถ้าเราผิวมันก็ใช้อีกตระกูล
อ่า
อ่
หนึ่งอ่
อ
า
า
ืม
อ่าแล้วอย่างเตกันอยู่เนี้ยใครผิวแห้งผิวมัน
ของนิวอ่ะแพ้ง่ายแล้วก็เป็นผิวมัน
น้ำตบ essence เหมาะเออ
เอาน้ำตบ
เออ
แล้วของเตนะครับ
ผสมมั้งผมว่าค่อนไปทางมัน
อ่า อืม
ใช่เออ
ผิวมันก็จริงหลายคนจะเข้าใจว่าผิวมันแปลว่าแบบ
ไม่ต้องเติม moisture หรือเปล่าไม่ใช่มันต้องเติมความชุ่มชื้นเหมือนกันนะ
ไม่ใช่
อืมอืม
อ่า
อืม
ตัวไปแล้วหน้าไปแล้วอย่างสาวๆอย่างเราเนี่ยหนุ่มๆอย่างเราเวลามา outdoor นึกออกปะ
อ่า
ผมอะมันดุ้งอะ
อ่ะ
สาวๆไม่พอนะผู้ชายก็คือไม่รอดเหมือนกันนึกออกปะ
อืมผม
ผมกระดุ้งได้เหมือนกัน
ใช่แล้วก็คือแบบมีตัวไหนที่มาแนะนำบ้างคะ
ใน LazBeauty ก็มีให้แน่นอนค่ะ แม่ขอแนะนำตัวนี้เลย Yves Rocher New Hair Big Bang จบทุกปัญหาเรื้อรังด้วยพลัง Botanical Active พี่ขอแนะนำเป็นสูตรนี้เลย Anti Hair Loss สูตรใหม่พัฒนาให้มีความเป็นธรรมชาติมากขึ้น ดูแลพร้อมบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะ ปราศจากซัลเฟต and ปราศจากซิลิโคน
ว้าว
อ่า
พี่นะครับอย่างพวกผมเนี่ยคือแบบมันหน้าบำรุงแล้วไงผมนอกจากสระแล้วก็มีตัวแบบเซ
อ่า
เออจริงๆ
รั่มบำรุงผมอะไรบ้างไหมเออพี่นัทอยากอยาก
อันนี้เนี่ย เราหลายๆคนชอบมองข้ามไปนะ
ใช่บำรุง
เออใช
อืม
บำรุงหน้าอย่างเดียว
่
ใช่ไหม
ไม่บำรุงผม
ดูหน้าดูตัวแต่ผม
ใช่ไหม
ใช่
มันชอบมองข้าม
เพราะผมมาโดนทั้งโอ้โหหนีบไดโดนสเปรย์โดนอะไรเยอะ
จริงๆ อืม
อืม
มากพี่นัท
ได้เลยสเตย์วันนี้พี่มีตัวนี้เลยค่ะ กับ Kerastase นะคะ Genesis Serum ตัวนี้คือเหมาะมาก ๆ เพราะน้องว่าเป็นเซรั่มบำรุงหนังศีรษะ แล้วก็เส้นผมแบบไม่ต้องล้างออก
สระได้เลย
คือหมายถึงว่าเราอ่าสระสระผมเสร็จปุ๊บรอถ้าต้องแห้งไหมมันมัน
ใช่ หมาดหมาด
ต้องนวดนะต้องนวดไหมแบบกระดึบ
มา
ยำยำ
กระดึบกระดึบเอ้
เออหยดหยดยำยำปุ๊บแล้วก็เสร็จเลยไม่ต้องล้างออก
ย อุ้ย อยากหย่ำเลย อยากหย่ำเลยเฮ้ย
เออแต่ว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เรามองข้ามไปเลย
นิดนึง
ใช่ใช่ใช่
นะเพราะบางทีเราจะไปบำรุงโคนผมแทนปลายผมที่มันแตกไปแต่เราไม่ได้บำรุงหนังผม
จริง ไม่เอาเออผู้ ไม่ ผู้หญิงอ่ะยังจะแบบมานี่ใช่ไหมล่ะแต่ผู้ชาย
ใช่
แต่ผู้ชายมันคืออยู่ตรงนี้
อ่ะ ไม่สนใจเลย
ใช่
หรอ
ลืมโอ้โหลืม
อ่า LazBeauty แนะนำแบบจุกๆไปแล้วและรวม
ค่ะ
อืม
ถึงได้ๆถ้าน้องคนไหนนะคะ มีปัญหาเรื่องผมขาดหลุดร่วง พี่มีทริคมาแนะนำด้วยอาจจะช่วยได้สิ่งนั้นก็คือ คือ
คือ
การหวีผม
โอ
โอ้
อ่ะฟังแล้วก็งงว่าอ่ะก็แค่หวีผมทุกคนก็หวีหวีก็มีเทคนิค
อันนี้จริง เอ
เลยเหรอ
อ
คือทุกคนหวีผมอยู่แล้ว
เลย
แต่บางคนอาจจะหวีผิดวิธี
อ่า
อ่าเพราะว่าคนไม่ค่อยหวีผมก่อนสระจริง ๆ แล้วนะ ก่อนสระผมนิ้วมือของเราเนี่ยอาจจะเกี่ยวหรือกระชากเส้นผมบริเวณที่มันยุ่ง
อ่า
ทำให้เส้นผมเนี่ยขาดกว่าเดิม
อ่า
แนะนำว่าเราควรที่จะสางผมก่อนที่จะสระดังนั้นอย่าลืมนะคะ ต่อไปนี้ก่อนสระผมต้องสางผมให้เสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยสระผม
อืม
อ๋อ
อืม
นอกจากจะลดผมหลุดร่วงแล้วยังทำให้การทำความสะอาดผมเนี่ยง่ายขึ้นอีกด้วย
อ่าทั้งหมดนี้คือหน้าต่ำทุกตัวแม่หนูว่า
อ่าพูดจริง
ครับ
เราสามคนเนี่ยต้องไปตำกันบ้างละ
ส้มตำปะ
แต่แต่แต่ก่อนจะไปตำพี่มีวิธีการตำแบบชาญชะ
ยังไงเล่า
อ่า
อาจารย์ชายมาจากอะไร
ชาญฉลาด
ชาญฉลาด
เออกู
วิธีการคือคุณต้องไปสมัครสมาชิกของ LazBeauty ก่อนนะแล้วถ้ามันกลัวว่าจะยากจนทนไม่ไหวไม่ต้องมันไม่ได้ยากขนาดนั้นอ่า
อ่า
ยังไง
เพราะตอนนี้นะครับ LazBeauty เขาให้สมัครสมาชิกฟรีนะครับเราจะได้ช็อป Beauty Item ในราคาสุดพิเศษครับแถมวิธีสมัครเนี่ยง่ายมากๆเลยแค่เข้าแอป Lazada แล้วกดไปที่
ค่ะ
LazBeauty ครับเดี๋ยวผมทำให้ดูไปที่ตรง
อ่า
Lazada นี่ครับ
ครับ
อ่าเราจะเห็นเนี่ย LazBeauty เป็นไอคอนสีม่วงสีเดียวกับน้องกระเป๋านี่เลยกดเข้าไปแบบนี้ปุ๊บนี่แล้วก็จะขึ้นมาสีชมพูนี่ครับว่าสมัครสมาชิกฟรีแค่กดเข้าไปแล้วก็กรอก
เออ
อ๋อ
ข้อมูลของเราแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยได้สมาชิก
อ่า
LazBeauty มาฟรีๆเลยอ่า
เลิศ
เฮ้ย
หรือว่าจะกดลิงก์นะครับที่อยู่ในแคปชั่นนี้ก็ได้ครับอ่
เอ
อ
า
ื
อ
มที่สำคัญนะครับสมาชิกใหม่ตอนนี้นะครับช็อป beauty item ราคาสุดพิเศษครับพร้อมรับเงินคืน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้
ใครที่เป็นสมาชิกปัจจุบันอยู่แล้วนะครับรับเงินคืน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีขั้นต่ำด้วยทุกวันไปเลยด้วยครับ
แต่ยังไม่พอครับทุกคน เพราะทุกวันอังคารเนี่ยพบกับดีล Last Flash ช่วยเปย์ลดสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพิเศษสุดนะครับสำหรับสมาชิก LazBEAUTY นะครับรับเงินคืน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รับคูปองลดเพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
โอ้ย
โปรโหดมากต้องรีบไปช็อปกันแล้วนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เรามาแคมป์ชิลๆทั้งทีนะคะ เราก็ต้องมาเล่นเกมกันหน่อยป่ะแม่
อ่า
ไปเล่นกันเลยค่ะกับเกมนี้ Calling Keyword
กติกาก็คือพี่เตและพี่นิวนะคะ จะต้องจับฉลาก keyword ขึ้นมานะ พร้อมโทรหาเพื่อนคนละหนึ่งคน
โอ้ย
ผู้ที่ทำเวลาได้น้อยที่สุดเนี่ยจะเป็นฝ่ายชนะ ส่วนผู้แพ้มีบทลงโทษจ้า
เออ
ใช่หนึ่ง
อ่ะเรามาเริ่มจับฉลาก keyword กันเลยดีกว่า
อ่า ปึ้ง
เซรั่ม
เซรั่มและ
มา
มาสหน้
มาร์กหน้าอุ้ยของ
สนะ
า
พี่เตง่ายกว่า
เอ้ยวันนี้ยากมันจะไปพูดถึงได้ไงอ่ะขอเล่น
เออใช่ไหม
เออ
ก่อนได้ปะไม่ชอบเล่นทีหลัง
อะยอมไหมอ่ะ
แกขอกันเอง
อ่าได้ได้ได้
เอ
เลย
ได้ให้ให้เล่นก่อน
เออเออ
อยอมยอมพี่นิวเล่นก่อนอะโทรหาเพื่อนทีละคนนึกออกไหมว่าจะโทรหาใคร
อุ้ย อ่าเธอขอใคร
คนนี้เลยพี่เจอบ่อย
ใครคะ
น้องปอนน้องรักของพี่
อ่า
อ่า
แล้ว
โทรสิ
มาเริ่มเลย
เตแล้วเตจะโทรหาใครให้เตโทรหาภูวินไหม
อ่ะงั้นถ้าปอนก็ฉันหัวภูวินก็ได้
อ่าได้ได้
อ่
อ่า
ได้ได้เป็นคู่กันอ่าเดี๋ยวเราจะเริ่มจับเวลาทันทีที่น้องรับสายโอ
า ไป
โอเค
เค
ครับ โทรเลยนะ
โทรเลย
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับปอน
สวัสดีครับ
ปอนปอนปอนนี่พี่นิวนะ
ครับ ครับไม่พี่นิว
เออน้องอยู่บ้านพักผ่อนนี่ดูแลตัวเองยังไงบ้าง
ดื่มน้ำไม่เพียงพอนอนเยอะ
อ่าใช้อะไรไหมแบบถ้าสมมติหน้าแห้งเงี้ยปอนทำไงอ่ะปอน
ๆนายทำไงอ่ะ
หน้าแห้งเงี้ยแบบต้องต้องต้องอะไรไหมต้องแบบใช้อะไรไหม
ใช้อะไรวะใช้ใช้แบบมาร์กหน้า
อ๋อ
ฮัลโหลน้องปอนน้องปอนได้ตอบ keyword ที่ถูกต้องมาขอบคุณมากๆนะคะ
ถือว่าเร็วอยู่นะน้องปอน
ครับขอบคุณครับ
thank you thank you มากน้อง
โอเคจบ
ได้เลยครับจัดไปเลย
บ๊ายบาย
เอางี้คุณเตเขาทำได้เร็วเหมือนกันนะ
อุ้ยผมจะยั่วเขายังไงดีอ่ะ
เออ นี่ของพี่ง่ายนะ
อ่ะโอเคโอเค
เซรั่ม
เซรั่ม
นะ
ว่าไงพี่
คิดถึงไหม
เนี่ยเสีย
อ่ะ
ฮะ
มัน
เวลาละ
คิดถึงไหม
ก็หมดแล้ว
ไม่จะชวนไปแบบลองกินข้าวร้องเกะอะไรอย่างงี้บ้าง
คิดถึง วันไหน
ไม่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาวันก่อนเพราะหาวันว่างตรงกัน
เนี่ยแต่ว่าไม่ได้ไปหรอกนะถ้าแบบหาวัน
ไปสิพี่
เออเออไม่เออจะบอกว่ามีมีเรื่องสำคัญนิดนึงพอดีเพื่อนพี่จะติดต่องานคุยเป็นงานแบบผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับใบหน้า
ทำไมอ่ะ ได้มั้งน่าน่าจะได้ต้องถามพี่แจ๊คอะได้แหละ
โอ้ยนี้มัน
อ่ะแล้วแล้วแล้วหมายอ่ะแล้วแล้วหมายถึงว่าใช้ใช้ product อะไรดูแลผิวบ้างใช้
ครีมครีมครีม
ใช้ฟังก์ชันใช้ไหนบ้าง
งงไปหมดแล้วอันนี้คืออะไร
ภูวินใช้อะไรบำรุงผิวบ้างตอนนี้หมายถึงว่าอ่ะมีมีครีมใช้ครีมไหม
ยังยังไม่ยอมแพ้
มี มีครีม
แล้วนอกจากครีมใช้อะไรอีก
น้ำตบเหรอ
น้ำตบเอาถ้าสมมติน้ำตบเสร็จปุ๊บใช้อะไรต่อดีหมายถึงว่าน้ำตบมันค่อนข้าง
เออ
light ถ้าเอาอยู่ในช่วงที่ค่อนข้างมี texture ขึ้นมากว่าน้ำตบแต่ว่าไม่เท่าครีม
เพราะหลายคนอาจจะสงสัยนะครับน้ำตบรังกับนี่ยังไงเออ
เซรั่มเหรอ
เซรั่มใช่ใช่ภูวินขอบคุณมากนะแต่แพ้แล้ว
อ่ะบอกน้องบอกน้องอยู่ในรายการ LazBeauty นะคะ
Last LazBeauty ใช่
เจอกันครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับภูวิน
บ๊ายบาย
อ่ะเรามาสรุปผลกันดีกว่าค่ะน้องน้ำตาลเวลาของเต้ใช้ไปทั้งหมด
หนึ่งนาที
หนึ่งนาทีห้าสิบสองวินาทีเออ
เออ
ไม่น้อยไม่น้อย
แล้วมาดูของนิวบ้างดีกว่าว่า นิวนะคะใช้เวลาไปทั้งหมด
อุ้ย
สี่สิบสี่วินาที
เออกลายเป็นว่าพี่นิวเป็นผู้ชนะไปผู้แพ้
เออ
มีบทลงโทษอ่ะ
อุ๊ยอะไรเอ่ย
อ่า
ผู้แพ้เนี่ยจะต้องแต่งตัวแฟนซีขี่สัตว์โดยผู้ชนะมีสิทธิ์สั่งโดยคนสั่งเนี่ยต้องทำด้วยไปเปลี่ยนชุดกัน้
เย
เดินเหวี่ยงมาก
ค่อยๆลูกค่อยๆ
อ่าอ่ามาอ่าอยู่นิ่งๆก่อนนะลูกนะ
เออ เดี๋ยวเราช่วยกันนับแคปนะ
อ่าใจเย็น
ค่ะ
อยู่นิ่งๆนะลูกนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น
มันดุมันดุ
โอเคแต่ท่าแรกผมจะไปอยู่ตรงนี้
เรื่องแล้ว เออ
ขี่ขี่เหรอ
ได้ขี่อีกทีหนึ่ง
โอเค แคปแคป
อ่าอ่าท่าที่สอง
ท่าที่สองคือท่านี้ยากมากเพราะว่าต้องขี่หลังอีกทีหนึ่ง
คือ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หนึ่งสองสาม
เออหนึ่งสองสามแคป
ท่าสุดท้ายคือจะมาขี่ด้วย
เฮ้ยเฮ้ย แต่คือน้องถ้าน้องพูดได้เนาะหยุดเถอะ
อ๋อ อ๋อเขาเป็น feel อยากขี่ชมเมืองด้วยกัน
ร่วมกันร่วมกัน
หนึ่ง
อ่ะ
หนึ่งสองสามเอ
สองสาม
แคปแคปแคป
อ อ่ะพี่ๆวันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะสนุกไหมจ๊ะ
สนุกมากนะครับวันนี้ได้มาเที่ยวแคมป์ก็ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ผมงานเยอะมากนะครับการที่
อ่
ค่ะ
ได้มาเที่ยวมา enjoy นั่งพักผ่อน
า ผ่อนคลาย
มาผ่อนคลาย
นั่งคุยกันแบบนี้มันทำให้เราแบบ feel ผ่อนคลายอยู่กับธรรมชาติอะไรเงี้ยแล้วก็มีพี่นัทมามีน้ำตาลมีนิวมาก็เลยทำให้แบบวันนี้เป็นวันดีๆครับอ่า
เออ ค่ะ
สำหรับนิวก็วันนี้ก็สนุกมากเลยครับได้มาเล่นเกมกันด้วยแถมยังได้นี่
ค่ะ
beauty trick เจ๋งๆจากพี่นัทไปด้วยทีนี้เรารู้แล้วว่าจะเลือก
ใช่
beauty item ยังไงบ้าง
ถูกต้องค่ะ
เจอแน่สครับมาเจอแน่
เออ
ได้
นวดผม
ไหนๆนะคะช่วงนี้น้องๆทั้งสองคนเนี่ยมีผลงานอะไรกันบ้างก็ฝากผลงานหน่อยครับ
ค่ะ
ครับก็ตอนนี้มีเอ่อ Cherry Magic ครับผมเป็นซีรีส์ที่กำลังถ่ายทำอยู่แล้วก็ใกล้จะ
ค่ะ
on air ค่ะก็ฝากติดตามด้วยครับ
อ่า
ครับผมก็เหมือนนิวเลยครับก็กำลังถ่ายทำด้วยกันอยู่ครับผมใช่
รอติดตามเออ
ใช่
อืม
อ่าวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เตแล้วก็พี่นิวมากๆเลยนะคะที่ชวนเราสองคนมาแคมปิ้งค่ะ
เย
ขอบคุณค่ะ
้
เอ้า
และที่สำคัญนะคะขอบคุณ
นะครับ
LazBEAUTY ด้วยเพื่อนๆที่ดูพวกเราแล้วนะคะเข้าแอป Lazada แล้วไปช็อปได้ที่ LazBEAUTY เลยนะคะ
เย้ อ่าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวต้องไปแบบ camping เก็บของอะไรกันต่ออีกอ่ะ
ไป camping ต่ออีกที่หนึ่งอีกเหรอ
ไม่ใช่เก็บของ camping ไงวันนี้เราสนุกกันมากพอแล้วเพราะว่าฉันจะรีบกลับบ้านไปช็อปที่
โอเค โอเค
LazBEAUTY ด้วยอ่า
อ่า อย่าลืมเก็บคูปองนะจ๊ะ
วันนี้ ได้จ้ะ
โอ้ยแล้วตอนนี้ LazBEAUTY สมัครฟรีนะครับ
ใช่แล้วพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
อ่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หนูสวัสดีเขาสิลูกสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย